สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับกับระบบอัปเกรดสัตว์อสูรสุดเทพ ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ด้านล่างคลิปเลย เอาล่ะเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่คนเริ่ม แต่มันก็มีของที่พวกเราต้องการอยู่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกเราต้องเอามาให้ได้เพื่อสตีปี ต้าซื่อโจมตีโกดี้ด้วยสายฟ้า สันเกลียดสัตว์ทุกตัวที่มันสูงกว่าสัน ขนนกเปลวเพลิง ไปช่วยเฟมมี่เร็วเข้า โอ้ เจ้านั่นมันโจมตีแรงเอาเรื่องเหมือนกันแฮะ อย่าลืมป้องกันจุดสำคัญของตัวเองล่ะ เจ้าโครงกระดูก นายและซิลลี่ไปช่วยเฟมมี่ เดี๋ยวฉันจัดการไอ้แมลงนั่นเอง โอเค ไอ้แมลงขี้เล เอานี่ไปกิน ว่าใครขี้เหร่หา พายุกระหน่ำสังหาร เจ้าเป็ด อย่าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีไหน มันก็ทำให้สันตายไม่ได้หรอก มีแต่ทำให้สันแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เจ้าโครงกระดูก สันอยากจะตัวต่อตัวกับมัน ไอ้เตี้ย แกเข้ามาเลย เอามาอีก ใส่ทุกอย่างที่แกมีเข้ามาสิ ขอสันลิ้มลองพลังทั้งหมดของแกหน่อยสิ แกกล้าดียังไง มาเรียกสันว่าไอ้เตี้ย <laughs> อยากจะจับสันงั้นเหรอ ยังเร็วไปอีกร้อยปี แค่นี้เองเหรอ กระจอกจัง ฮะ บาดแผลมันหายไปไหนหมดแล้ว มันควบคุมกล้ามเนื้อของมันได้ดีกว่าเดิมมากแล้ว รวมกับ skill ของมันตอนนี้ มันแทบจะไร้เทียมทานเลย เราได้ให้กำเนิดแทงและ damage ชั้นยอดขึ้นมาแล้ว แต่ ตอนอยู่ที่บ้านมันไปดูอะไรมากัน ทำไมมันถึงได้ทำตัวน่าอายถึงขนาดที่ดัมบี้ยังรับไม่ได้แล้ว ชี้ เหมือนว่าต้องรีบจบแล้วสิ ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้ว ใบมีดพันเล่มผสานลมกระโชก เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกัน สถานะบาดเจ็บสาหัส ไอ้หมอนี่ทำไมมันถึงได้ตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วล่ะ ดี ดีมาก นี่สินะจิตวิญญาณของแกเข้ามาอีก ใส่ทุกอย่างที่แกมีมาเลย ถ้าอยากตายมากนัก ฉันก็จะจัดให้เอง ตอนนี้แหละ ฉันจับแกได้แล้ว เฮ้ๆยังไงต่อล่ะทีนี้ จับได้แล้วก็หมดปัญญาแล้วงั้นเหรอ โกดี้บ้าระห่ำแบบนี้ก็ตื่นเต้นดีแฮะ แต่ถ้าไม่มี skill ติดตัวละก็ คงจะจอดตั้งแต่การโจมตีครั้งแรกแล้ว ฝากด้วยนะ เฮ้ย กลีบดอกไม้หมดแล้ว น่ารักแล้ว ในเวลาต่อมาซื้อผลไม้ ผลไม้หน้ากากคำอธิบาย เมื่อสัตว์อสูรทานผลไม้นี้เข้าไป จะสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดร่างกายได้ถึงพันเท่า เหลือแค่สี่ผลงั้นเหรอ แต่จริงๆแล้ว ที่มาที่นี่ก็เพราะจะมาเอาต้นมันอยู่แล้ว ต้าซื้อดัมบี้ ไปขุดต้นมันขึ้นมา แต่ไหนๆก็เอาต้นมันมาแล้ว เอาแกไปด้วยดีไหมนะ ฮะ และอย่างอาย ไอ้หน้าไม่อาย ปล่อยสนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบอัปเกรดสัตว์อสูรสุดเทพ ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะ ก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะนะครับ สุดท้ายนี้ต้องกลับขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ